เพลินแพงมาแล้วค่ะทุกคน มื้อเย็นนี้กินอะไรกันยังคะ ถ้ายังไม่กินเรามาทำสลัดรวมกันนะคะ ใส่ปลาทูน่า ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมของแบบนี้เลยนะคะ ก็คือมาทำน้ำ สลัดก่อนนะคะ ก็มีกระเทียมเหลืออยู่1กีบนะคะ แล้วก็มาสับๆแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในจานแบบนี้ เสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยดำลงไปนะคะ เราจะทำแบบคลีนๆกันนะคะ แบบกินแล้วน้ำสลัดนี้คือไม่อ้วนนะคะทุกคนลดน้ำหนักได้นะคะ แล้วก็ใส่ พริกไทย อะไรนะ กระเทียมป่นนะคะ แล้วก็ ใส่เกลือสีชมพูลงไปนะคะ จะงงๆกับเครื่องปรุง โอเค เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำส้มสายชูนะคะ ก็คือน้ำส้มสายชูหมักนะคะ แบบนี้นะ เห็นไหม แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเอาใส่เยอะ แล้วก็ใส่ น้ำตาลหญ้าหวาน ถ้าใครจะใส่น้ำผึ้งนิดนึงก็ได้นะ เพราะว่ามันจะได้ ความอร่อยมันก็จะได้แบบเพิ่มขึ้นอีกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันแล้วแต่นะคะ อันนี้ก็คือใส่น้ำมันเห็ดนิดหน่อย แล้วว่าเอาน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันรำข้าวได้เลย ใส่นิดหน่อยพอนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ ถ้าจะไม่ใส่ก็ได้เลยนะคะ แล้วก็ชิมรสดู ถ้าจืดแล้วก็แล้วแต่ว่าเรารสชาติได้ไหมไม่ได้ แล้วก็ ใส่เกลือลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าจืดไปนะคะ แบบนี้เลย เห็นปะ แบบนี้นะกินแล้วไม่อ้วนนะคะ สลัดมื้อเย็นนะคะ นี่เลยเราก็จะเอาของที่เหลือในตู้เย็นนั่นแหละที่มีอยู่มาแบบใส่รวมกันนะคะ แล้วก็จะมีข้าวโพดมี แต่ว่าลูกเดือยกับอันนั้นอะแพงอะไปตลาดมาใช่ไหม ก็ไปซื้อ ไอ้ที่น้ำเต้าหู้เข้ามาเครื่องน้ำเต้าหู้นะคะ แล้วก็มาใส่แบบนี้เลยนะคะ ใส่ฝรั่งสัก2ชิ้นแบบนี้ แล้วก็พริกหวานนะคะ แล้วก็ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ แบบนี้เลยอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้วเห็นปะแล้วก็มาจัดจานใส่เลยนี่เครื่องที่มาเครื่องน้ำเต้าหู้มาใส่แล้วก็ใส่ ข้าวโพดไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ฝรั่งนิดหน่อย แล้วก็ ผักไอ พริกหวานแล้วก็จัดแบบนี้เลย แล้วก็ผักแล้วแต่เราชอบเลยนะ ใส่อะไรก็ได้นะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วย ปลาทูน่านะ แล้วก็ใส่แบบ แต่ว่าเลือกเอานะคะ อันนี้ก็คือไอปลาทูน่าในน้ำแร่นะคะ ก็คือน้ำแร่แล้วก็จะมีเกลือมี น้ำมันพืชใช่ไหมแล้วก็เลือกน้ำแร่นะคะ แบบนี้เลยแล้วก็มาราดใส่น้ำนี่น้ำสลัดของเราราดลงไป นี่แล้วแต่นะว่าเราจะเอาเยิ้มไม่เยิ้มเราจะเอาแบบแค่นี้แหงก็เอาแค่นี้ประมาณเห็นไหมน่ากินนะ นี่กินแล้วแบบรู้สึกดีมากๆเลยเห็นไหม นี่แล้วก็มาคนเลคนเลแบบนี้คลุกให้เข้ากันนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมาชิมกันแบบนี้เลยเห็นปะ เอ้ยเห็นไหมน่ากินมากเลยนะคะลองไปจัดดู คืนนี้ถ้าแบบไปดูเปิดในตู้เย็นมีอะไรก็มาใส่กันนะคะไม่ต้อง แบบคิดมากเลยนะคะแบบนี้เลยกิน งับ